พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญเครื่องราชสักการะซึ่งทรงพระราชทานอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญต่างๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2564 วันนี้ณวิหารพระพุทธไตรรัตนนายกวัดพนัญเชิงวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญเครื่องราชสักการะซึ่งทรงพระราชทานอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2564 โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีเชิญเครื่องราชสักการะและเครื่องส่งน้ำสงกรานต์พระราชทานถวายแด่พระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตจำลอง มีพระธรรมรัตนมงคลเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยารองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจข้าราชการเข้าร่วมพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดินทางไปยังวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาเพื่อเชิญเครื่องราชสักการะและเครื่องส่งน้ำสงกรานต์พระราชทานถวายแด่พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และพระเจดีย์สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดินทางไปยังวิหารพระมงคลบพิตรอำเภอพระนครศรีอยุธยา เพื่อเชิญเครื่องราชสักการะและเครื่องส่งน้ำสงกรานต์พระราชทานถวายแด่พระมงคลบพิตร ทั้งนี้ผู้ร่วมพิธีได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด